สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมขับรถอยู่บนถนนพระรามที่สองฝั่งขาออก ด้านหน้าก็เป็นจุดตัดถนนเอกชัย ก็จะมาอัปเดตโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือว่า motorway m82 สายบางขุนเทียนบ้านแพ้ว ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้นำเสนอในช่วงที่หนึ่ง ก็คือช่วงบางขุนเทียนจนถึงถนนเอกชัย คลิปนี้ผมก็จะมาต่องานก่อสร้างในช่วงที่สอง ก็คือช่วงถนนเอกชัยนะครับ ไปจนถึงบ้านแพ้ว ตอนนี้กำลังผ่านจุดตัดถนนเอกชัยมาแล้ว ฝนก็ตกไม่หยุดนะครับ ดูว่าจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวคงต้องจอดแวะพักนะครับ เป็นระยะระยะโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางขุนเทียนบ้านแพ้ว ก่อสร้างเป็นทางยกระดับ โดยมีขนาด หก ช่องจราจร ก่อสร้างอยู่บนเกาะกลางทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า หรือว่าถนนพระรามที่สอง โดยมีจุดเริ่มต้นเชื่อมต่อกับโครงการสายพระรามสามดาวคะนอง วงแหวนด้านตะวันตก บริเวณต่างระดับบางขุนเทียน ไปทางด้านทิศตะวันตกของถนนพระรามที่สอง ผ่านจุดตัดถนนเอกชัย และไปสิ้นสุดที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครโดยมีระยะทางรวมประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร การก่อสร้างก็แบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงที่หนึ่งก็คือจากบางขุนเทียนมาจนถึงจุดตัดถนนเอกชัย ระยะทาง แปดจุดสาม กิโลเมตร และช่วงที่สองก็คือช่วงจากจุดตัดถนนเอกชัยนะครับ ไปจนถึงบ้านแพ้ว มีระยะทาง สิบหกจุดสามห้าศูนย์ กิโลเมตร สำหรับงานก่อสร้างในช่วงที่สองนะครับ ก็มีจุดเริ่มต้นบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบบวกสองเก้าห้า ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร และจะไปสิ้นสุดนะครับ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามสิบหกบวกหกสี่ห้า ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีระยะทางรวมนะครับ ในระยะที่สองก็คือ สิบหกจุดสามห้าศูนย์ กิโลเมตร ออกแบบเป็นทางยกระดับขนาด หก ช่องจราจร มีจุดขึ้นลงทั้งหมด สี่ แห่งนะครับ ได้แก่ ด่านมหาชัยสอง ด่านสมุทรสาครหนึ่ง ด่านสมุทรสาครสอง และด่านบ้านแพ้ว สำหรับงานก่อสร้างนะครับ ได้แบ่งก่อสร้างออกเป็นสิบสัญญาด้วยกันนะ ปัจจุบันงานก่อสร้างในช่วงที่สอง เอกชัยบ้านแพ้วก็มีความก้าวหน้านะครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว กำหนดแผนแล้วเสร็จนะครับ ในส่วนของงานโยธาก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยเมื่องานโยธาแล้วเสร็จนะครับ ก็จะเปิดให้ประชาชนได้ใช้ฟรีนะ ในช่วงการติดตั้งระบบนะครับ โดยไม่เก็บค่าผ่านทางจนกว่าการติดตั้งระบบจะแล้วเสร็จ ก็คงเป็นประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ หรือไม่ก็ต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตลอดเส้นทางนะครับ ผมก็เห็นมีเสาตอหม้อนะ มีการ หล่อเสาตอหม้อเสร็จไปแล้วบ้างนะ วางคานบ้าง บางช่วง ก็ต่อเป็นทางยกระดับนะครับ ยาวๆเลยนะ สำหรับงานก่อสร้างในช่วงที่สองนะครับ เอกชัยไปบ้านแพ้ว ตอนนี้ผมมาถึงด่านสมุทรสาครหนึ่ง ก็กำลังติดตั้งคานนะครับ แล้วก็หล่อเสาทางขึ้นลงนะ ซ้ายขวา ถัดไปนะครับ ก็เป็นงานติดตั้ง ทางยกระดับนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะ ติดตั้งได้ยาวนะ ในส่วนของทางยกระดับนะครับ ฝนก็ตกมาตลอดเส้นทางเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเป็นช่วงที่เข้าหน้าร้อนนะครับ อากาศร้อนมากๆ ก็จะมีฝนตกลงมาบ้างนะ มีพายุนะครับ พายุก็แรงนะ อากาศร้อนนะครับ ก็คู่กับพายุ ก็หวังว่านะครับ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนะ ฝนน่าจะหยุดตกนะครับ ตอนนี้ผมขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็รู้สึกว่าเบาลงนะ งานติดตั้งชิ้นส่วนทางยกระดับนะครับด้านบนก็ คืบหน้าไปมากนะครับ สำหรับงานก่อสร้างบนถนนพระรามสองนะครับก็มีหลายท่านนะกังวลเหมือนกันนะ เวลาขับรถนะครับอยู่บริเวณทางด่วนนะเนื่องจากว่ามีอุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะ หลายท่านก็เลยกังวลนะครับ หลบเลี่ยงเส้นทางเหมือนกันนะไปวิ่งรอบนอกบ้างนะครับไปจุดอื่นบ้าง ตอนนี้ผมมาถึงด่านสมุทรสาครสองแล้วนะครับ ในส่วนของด่านสมุทรสาครสองนะครับ ก็มีเห็นหล่อเสาบ้างนะ แล้วก็วางคานบ้างนะครับ โดยทางขึ้นลงก็มีการหล่อเสาอยู่ ถัดจากด่านสมุทรสาครสองนะครับ ก็จะข้าม แม่น้ำท่าจีนนะตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็มี กำลังวางชิ้นส่วนนะ ทางยกระดับนะครับเพื่อข้ามแม่น้ำท่าจีน งานก่อสร้างในช่วงที่สอง เอกชัยนะครับไปถึงบ้านแพ้ว ก็มีผู้รับจ้างนะครับถึงสิบสัญญานะ งานก่อสร้าง ก็ทำไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ผู้รับเหมาเหมือนกันนะ ในสิบสัญญานะครับ ผู้รับเหมาบางรายนะครับก็อาจจะเข้าพื้นที่ได้เร็วนะ งานก่อสร้างก็ไปได้เร็วกว่านะครับ บางรายก็อาจจะเจองานยากงานหินนะครับอย่างเช่น อาจจะเจอ แม่น้ำบ้างนะ หรือเจอจุดที่ มีสาธารณูปโภคนะครับอยู่จำนวนมากเนี่ย แบบนี้ก็ล่าช้านะครับ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับแต่ว่าประมาณนี้ก็ยังพอไหวนะ ยังเป็นละอองเบาๆนะครับไม่ตกหนักจนเกินไปนะ ถ้าตกหนักเนี่ยผมก็ต้องจอดแวะนะครับที่ผ่านมาก็มีจอดแวะเหมือนกันนะเป็นช่วงๆ เนื่องจากบางครั้งก็ตกหนักมากนะครับ ก็ข้ามแม่น้ำท่าจีนมาสักครู่นะครับชิ้นส่วนทางวิ่งด้านบนก็ต่อยาวเลยนะ รู้สึกว่ายาวไปจนถึง น่าจะสิ้นสุดโครงการนะครับ คือใกล้ๆกับ แยกถนนหมายเลขสามเจ็ดห้า ตอนนี้ผมมาถึงด่านบ้านแพ้วแล้วนะครับ ก็เป็นจุดสิ้นสุด ของโครงการมอเตอร์เวย์ M82 นะครับในช่วงบางขุนเทียนมาถึงบ้านแพ้ว คลิปที่ผมทำตอนนี้ก็เป็นระยะที่สองนะครับ ก็เริ่มจากจุดตัดถนนเอกชัยนะ ผ่านสายฝนมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงด่านบ้านแพ้ว ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับ แยกเข้าบ้านแพ้วนะครับหรือว่าถนนหมายเลขสามเจ็ดห้านะ มีสะพานลอยอยู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปยืนถ่ายบนสะพานลอยนะ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมายืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านฝั่งขาออกนะด้านขวาของผมนะครับมีซอยอยู่ก็เป็นซอยเข้าวัดบางกระเจ้า หรือว่าถนนหมายเลขสองศูนย์สี่หนึ่งนะครับทางเข้าอบตบางกระเจ้า ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นขาเข้านะ สำหรับทางขึ้นทางด่วนนะครับ ก็จะอยู่ในด้านฝั่งขาเข้านะในส่วนทางลงนะครับ ก็จะอยู่ในด้านฝั่งขาออก โดยจุดขึ้นลงนะครับเขาก็จะทำเป็นจุดกลับรถด้วยสำหรับรถสาธารณะทั่วไปนะครับที่ใช้ถนนก็มากลับรถได้ ตอนนี้นะครับ ก็ทำพื้นเสร็จแล้วนะ แล้วก็ติดตั้งนะครับผนังด้านข้าง เสาตอม่อนะครับ เส้นทางก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ นี่แหละครับเสาต้นสุดท้ายตรงนี้แหละ แล้วก็รอที่จะทำโครงการต่อไปนะครับ ที่จะต่อจากบ้านแพ้วนะไปจนถึงแถวปากท่อวังมะนาวทางนู้นนะครับ ก็เป็นโครงการที่ จะเป็นแผนต่อไปนะครับยังไงรอช่วงนี้เปิดก่อนนะ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ มอเตอร์เวย์ M82 นะครับคลิปนี้ก็มาทำในช่วงที่สองนะครับ จุดตัดถนนเอกชัยจนมาถึงบ้านแพ้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ